ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยคลิปที่ผมจะมาสอนเนี่ยคือไม่มีสอนอะไรเลยนั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยคือวันนี้เนี่ยผมได้ทำการฟาร์มตรงทางด้านของโกจนถึงแปดแสนที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม อีกนิดเดียวอีกสองแสนจะไปหนึ่งล้านโกแล้วนั่นเองคือผมพยายามมากพอสมควรเลยนะเวลาว่างๆเนี่ยก็ เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค อย่างเดียว คือ เอ เอฟ เค มันได้เงินเร็วกว่าฟาร์มเองอะนะ โอเคนะผมผมจะมาบอกอะไรอีกนิดหน่อยนะผมว่าสำหรับตอนนี้เนี่ย sub ผมเนี่ยใกล้จะเจ็ดหมื่นแล้วนะครับผมแต่ถ้าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยอาจจะเจ็ดหมื่นแล้วหรืออาจจะเจ็ดหมื่นก่อนผมลงคลิปไปแล้วก็จริง แต่ว่าผมเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมว่าอยากจะให้ทำ คิว แอนด์ เอ หรือเปล่าแต่ผมเดานะน่าจะอยากให้ทำแหละงั้นผมขอบอกเลยแล้วกัน สำหรับคนไหนที่อยากจะถามนะครับผมใน คิว แอนด์ เอ นะให้เราเขียนเป็นเครื่องหมายคำว่าดอกจันแล้วก็ คิว แอนด์ เอ นะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยคำถามที่อยากถามนะผมซึ่งผมจะเอามาผมจะคัดเฉพาะคำถามที่แบบ มันมันมันน่าตอบนะผมคำถามไหนที่แบบแบบ แบบไม่น่าตอบหรือกวนตีนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาใส่นั่นเองนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะผมเป็นเครื่องหมายดอกจันนะผมแล้วก็ตามด้วยคำว่า คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาถามตอบได้แล้วผมก็อาจจะมีคุยกับน้องของผมว่าน้องในดิสของผมเนี่ยแบบเช่นแบบตอบคำถามพร้อมกับน้องในดิสของผมอะไรเงี้ยเผื่อบางคำถามเนี่ย น้องในดิสผมมันตอบแทนได้ไงเพราะว่าบางคนอยู่กับผมมาหลายปีแล้ว โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆจริงๆนะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยกันก็คือมาบอกว่าเงินเนี่ยมีแปดแสนแล้วก็ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่สบายไม่ลงคลิปเนี่ยมีคนมาให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณมากๆด้วยเลยนั่นเองนะครับผมโอเคอยากจะคอมเมนต์ให้ทำ คิว แอนด์ เอ อะไรเนี่ยอย่าลืมนะครับผมเขียนดอกจัน คิว แอนด์ เอ ตามด้วยคำถามที่อยากถามนะผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยเลยนะครับผมที่จะติดตามอยู่ใน เจ็ดหมื่น sub เอ้ยจะเจ็ดหมื่น sub แล้ววู้บ๊ายบายไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ